สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยามแลงพี่น้อง หลังจากยามสูดแล้ว วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดทาครับมื้อแลงยังมายามกัน หากระปูก็พี่น้องเอ้ยครับ หากินทั้งบ้านพี่น้องทั้งหนองแมวเลยมื้อนี้ เนี่ยขี้เดียน มื้อนี้ปูเป็นเจ้าภาพ เป็นเนี่ยขี้เดียนพี่น้อง เบ็ดกับเบ็ดตะปีกายล่ะพี่น้องเอ้ยเอามาแตะบ้านครับปูนผู้ใส่มื้อนี้ วิธีเสียบเนี่ย คือบ่เสียบกดมัน
เอาบอกเนาะ คอยตัว
ลงไปเส้นเลิกเถอะ โอ้ ว่ามันจะลงไปใส่เบี้ยของเขาเนี่ย
เริ่มแรกใช้ปอม
โอ้สิใส่ปอม
หลังแรกหลังแรก
หลังแรกแหกมัน ใส่เบิ้งใส่แบบใด หาใส่มันเถียงติ
ก็บ่ละ
บ่ละ
ความอีสานนี่คือว่าว่ายังไงว่า มองได้ที่มันเปลี่ยนนะครับ เฮาก็
ดึงหญ้าออกจักหน่อย ดึงหญ้าออกจักหน่อย
เฮาจกดินให้มันถือกินไหมครับ เฮาจกดินให้มันถือกินไหมครับ
มันถือกินดิน
ถือกินดินไหมครับ
บ่แม่นบ่ให้มันของติ
ก็ทุกอย่างนะครับ อันนั้นก็แม่น คือเฮาจกดินให้มันถือกินดินไหม
ถือกินดินไหม
ครับผมนี่หลังแรกนะครับ
หลังแรกแหกหมาน
ครับผม
โอ้ยใส่ปอมพร้อมพี่น้องอย่าลืม
หลังแรกครับครับหลังสุดท้าย
พอมื้อแรกสิมาโอ้เริ่มหลังแรก
ครับ
ไปพี่น้อง หลังแรก เอาไปนี่ละเกลือมา
บ่
มีผู้รักดอก
บ่ใส่บ่ได้
บ่ใส่บ่ได้บ่ได้บ่
บ่ใส่บ่ได้เพราะว่า หากินก็ตีไล่มาแล้ว
เอียดน้ำหมด
เกียร์ครับต้องบัก
เอียดน้ำกันหมด
ท่าครับต้องบัก
เอียดน้ำกันหมดเอาเบิ่งวิธีเสียบเนี่ย
ต้องเอาบักเกียร์มาท่าครับ
คือบ่ถอดออกในยางนี่
บ่เอาไว้หั่นล่ะมันคันมันจะขยายนะ
ผูกตัวตั้งหลักมาตัว
ยาก
พี่น้องที่เสียบเนี่ยครับ
ต้องหาตั้งหัวนะครับคันหาตั้งหางมันขาดง่ายครับหาตั้งหัวมันจังบ่ขาด
เอาเบิ่งครับพี่น้อง
มันจังหยาบครับ
เสียบเป็นตัวเลย
ต้องเสียบตั้งหัวนะครับ เสียบลามตัวเลยครับความเป็นสีเดียนน้อย
มันสีเดียนไงมันบ่ล้มปากมันติด
หลมคือเขามันนั่นอันนั้นมัน อันนี้ตัวนี้จีเดียนพันนี้ครับ
จีเดียนบ่ใหญ่มันเป็นตัวตั้งนี้เองจะใส่จ่อหลายใส่ยังไปอีกแน่
เอานี่นะครับ
เอาสั่นไป
ผมหากินผมหูดีว่า
ปลาขึ้นทางไหน
มองไหนปลาขึ้นครับ
เพราะว่าปูอยู่ครับนี่พี่น้อง
ปลาขึ้นมองในน้ำใสสะอาดปลาขึ้นนั่นครับ
ผมก็ไปแล้วก็เกือบ20 ปีแล้วพี่น้องครับ
มีกล้วยมาผูกครับครับมีกล้วยมาผูก ผูกกล้วยมาปลาทุกสิ่งอย่างก็มากินขี้งัวขี้กล้วยครับ เอาละครับเบิ่ง
ไปเรื่อยๆครับ
ติดตาม
นี่ใส่จออันเดียว
อันนี้มันอยู่ของเก่าครับอันนี้อยู่ของเก่าตัวนี้ได้ปลาเป็นโลแล้วครับตัวนี้
โอ้ โอ้ โอ้อันนี้เบ็ดหลังเก่าพี่น้องครับ
หลังนี้ได้ปลาเป็นโลแล้วครับ
เสียเบ็ดหลังเก่าปะนะ
หลังที่หมู่บ้านนี่ได้เป็นโลนะครับปลาหลังเนี่ย
เพิ่นมีเบ็ดตั้งหากนะ เพิ่นมีเบ็ดตั้งหากครับ
เบ็ดเก่าผมเอายางไว้
เบ็ดใส่ไว้ เบ็ดเก่า เอา
เอานี้นะครับ
เติมกัน เนาะ
ย้อนลงไปครับ แต่จะใส่ลึกเกินไปครับกันใส่เกินน้อยใส่ปุ๊บ
อันนี้คือปูได้อพี่น้องแล้วปูหลา
ใส่ลึกเกินไปไม่ได้ครับ
<laughs> ปูหลาเหลือผู้เดียวเท่านั้นละ ปูหลาไม่ผู้เดียวครับ ปูพี่น้อง
ถ่ายไหมถ่ายไหม อันนี้คือลูกปลาแล้วครับ
ไปเบิ้ง อันนี้คือปลาลอกคอก
ลูกปลาครับปลาลูกคอกลูกปลาครับลูกปลา แล้วว่าผมมาใส่ครับปลาลูกคอกผมมาใส่
บ่ใส่บ่นะนี่ปลาลูกคอกเลยพี่น้องนะเงียบๆนะครับ
อันนี้ผมว่ามีกอผือผมใส่ปลาไหลครับอันนี้
ใส่ปลาไหลบ่นะพี่น้อง
ผมใส่ปลาไหลครับอันนี้
ใส่ปลาไหลใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดปลาไหลครับ
<laughs> เอาใส่เบิ่งดู
มองนี้ใส่เบ็ดปลาไหลครับเพราะว่ามองนี้มันมีปลาลูกคอกแต่ว่าบ่ใส่
บ่ใส่บ่นะพี่น้อง
ใส่เบ็ดปลาไหล
มันสิบ่มากินติ
มันปลาลูกคอกมันบ่กินครับนอกจากเอาสีเขียดโมมาใส่เบ็ดขันยาว
เออ
เบ็ดขันยาวเนี่ยผมอยากให้มาโชว์ให้เบิ่งอยู่หรอก
ครับ
แต่ว่าผมบ่มี ผมเฒ่าแล้วเล่นโทรศัพท์บ่เป็นบ่มีผู้ไทยให้
<laughs>
ตัวละ3 โล 4 โลผมก็ได้
เออไอ้ลูกหลานนี่ล่ะเฮ็ดไปอ่ะ
ลูกหลานเขามาว่า ยกไว้เห็น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ตื่นขึ้นยามเช้าหลังจากใส่เบ็ดไปเมื่อวานนี้ พาพี่น้องมาลุ้นครับมาแตะเดือกเลยเพราะว่าสวยมากแต่ได้ไปเฮ็ดเวียกครับมื้อนี้ เฮ็ดงาน โอ้ยบุกป่าเนี่ยพุ่น หลังแรก พุ่น ต้องเจาะอยู่บนพี่น้อง บ่ถือจ้อยดอกครับ โอ้ย ปลาหลุดตัวนี้ไหม มึงเนี่ย พี่น้องเอ้ยครับ มันคือหยักเข้าไปไล่นั่นบัดนี้เนี่ย เอาไปนี่ก่อนครับ อย่ามึงมาอื่นก่อน จังมาเอาหลังนี่ เสียบไปนี่ละ หลังที่สองอยู่มึงไหนล่ะ หลังที่สองหันติ ในหลังที่สามอยู่มึงไหนหลังที่สาม
มาหาอยู่นี่ละ คนไปเสียถิ่นเลยคนยองอยู่หมดขึ้น
หลังที่สามบ่ทันเห็นบ่แม่นอยู่นี่ติเดี๋ยวนี้ ฮะ
นี่ที่หลัง
แม่นบ่ คนหลังที่สาม ถือบ่
ท่านหูมัน
คือพัดลมบุ่มอยู่
ยังบ่
ยังมามึงดู หลุดไปอีกแล้ว
มันยังหรอ
นั่นหลุดไปอีกแล้ว มันหกปดเนาะ เอาไหมครับ
ปลาอยู่ว่างไหนปลาไหน
ปลาไหล หลุดหลังนี่หลุดคือเก่าแล้วพี่น้องปลาไหล
เบ็ดบ่ใส่ไว้ นั่น
ไปตามเบิ่งกันเรื่อยๆครับ ปลาเข็งพี่น้อง <laughs> อ๋อ นี่ก่อนครับ ปลดยาก นี่เป็นตัวเหมือนเลยขึ้นนี่บู บ่แม่นหรอก ตัวใหญ่ก็ครับ เอานี่ก่อนครับ ขึ้นมาจะมายาม จะมาเอาต่อ นี่ไปกินเนื้อหมา มึงได้อีกล่ะ คือห่างแท้ ไกลกันแท้ ผู้ไปเก็บเห็ดกันนะ ก็เลยบ่ได้มาครับ เลยมาผู้เดียว เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลาอย่างมันน่ะ เห็นแบบนั้น โอ้ย ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง สองเข็งแล้วครับ ตัวละปนเลยนี่ครับ ไป ยามเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ ยามไปกันเรื่อยๆ มันจะถืออยู่พี่น้อง ปลามันจะขึ้นอยู่ครับ ตัวคนกวนครับผม ปูว่า กวนคือว่าล่ะพี่น้อง ก็จะหาอยู่หากินไปครับ โอ้ย ตัวนี้ตายเสร็จแล้วพี่น้อง ปลาเข็งครับ ฝนก็สิตกเพราะฝน มัดแมดมัดแมดจ้ะพี่น้องเอ้ยครับ เกิดปีฝนดี อยู่ทางบ้านแหงครับ ทางบรบือฝนดีปีนี้ อันนี้คือหมูปูจูพี่น้อง ไปเบิ่งหมู มันยังหมู โอ้ยปลาไหลตัวเก่านี่แหละ เดี๋ยวบ่หลายหลังครับ อยู่สี่ห้าหลัง เนี่ยจะเป็นปลาหลดพี่น้อง <laughs> เนาะปลาหากินเนี่ยยังในปลาปะนะบ่ได้ใช้ในปลาครับ นี่ โอ้ยปลาพี่น้อง มันหลุยหลายหลายอยู่ครับ คือบ่กินเบ็ดบ่ถึงปลานิ่นให้เลยบ่ แต่มันกินปลานิ่นก็กินเบ็ดนะพี่น้อง เหลือ3-4หลังครับ หลุดน้ำกัน โอ้ยอ่อนซ้อนแตะปลาหลอกคอกเลยพี่น้องไปเซฟแตะปลาหลอกคอกครับบ่ บุบบับบับครับ นี่น่าถือคำบ่ เหมือนกันพี่น้อง คือสมบ่ เหลือสองหลัง หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง บ่ถือ ขาดหลังถือปลาเข็มมาขึ้นพี่น้อง นี่พี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดมันไม่ขึ้น เสียใจหลายครับ เป็นปลาเข็ง3ตัว หมูประมาณพี่น้องเอ้ยครับ ธรรมดาละครับหาอยู่หากิน กับมือหมานมือบ่อละครับ คือเดี๋ยวให้นายปลาโบมา3-4ตัวเนาะพี่น้องเนาะ สอนทำสอน มาตัวเด็กครับ มาตัวเด็กก็ได้เด็กพี่น้อง3ตัว ไปปลดเหมือนกันครับ หมูมาหาอยู่หากินกับแซวแซวพี่น้อง มึงเนี่ย เหลือใจพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินครับบ่หมานครับบ่หมานครับบ่หมานเนี่ย มาแต่เช้าพี่น้องเขาว่าสวยมากสิได้ไปเฮ็ดเวียกครับ แรงขึ้นมาบ้านแรงขึ้นมาใหม่พี่น้อง โอ้ยสามตัวน้อยๆ แต่เป็นเข็ง ธรรมดาล่ะครับ มันมือบ่ เห็นมันเสมอบ่ได้ล่ะครับ ของไปได้เบ็ดนี่ เสียบ่ได้ปลดเอาน้ำปลดเรื่อยๆใครแน่ ตัวนี้กินเลิกครับ ไฟพี่น้องไฟ ตัวนี้ก่อนพี่น้องตัวนี้ก่อน บ่คือสามตัวปลาเข็งใหม่
สามตัว
ปลาเข็งหน่อยสองตัวกับตัวมันขึ้นนี่แหละคือได้บูตายเนี่ย
อบอยู่วะ
ปลดก่อนพี่น้อง มันโอ้บ่อยู่เด้
อบอยู่
ครับพี่น้อง หาอยู่หากินมื้อนี้จนบ่หมานครับพี่น้องเอ้ยครับก็แค่แน่ว่ามันขึ้นได้มา3 4ตัวยังเป็นปลาบูครับ เนี่ยมาโศกเป็นมาตื่มกันอีกปลาเข็งครับ ผสมมาไกลเลยพี่น้องบ่ผสมมาไกลแล้วครับก็ยังมายำ แม่น้ำครับ หาอยู่หากินน้ำครับ บ่หมาน ปูก็ยังไปนั่งจอบปลาอยู่พี่น้อง มาเก็บเห็ดมันได้บ่บุเก็บเห็ดผมครับ มันติดเป้งน้ำออกครับ อ๋อสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้อง มื้อเสาร์พอดใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ